ก่อนที่จะมีการตีกันของคาบิบกับคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์ในศึก UFC 229 ในปี 2018 นะครับ จริงๆ แล้วเนี่ยมันเคยมีการตีกันในรายการ MMA ที่ทุกคนในตอนนั้นในยุคนั้นเนี่ยจดจำกันได้มากที่สุดรายการหนึ่งครับ และมันส่งผลต่อทิศทางของ MMA ในยุคปัจจุบันมากมาย เหตุการณ์นี้เรียกว่าค่ำคืนวุ่นวายของ Strikeforce Nashville เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในศึก Strikeforce Nashville ครับ ที่จัดขึ้นในวันที่ 17 เมษายน 2010 คู่เอกของรายการเนี่ยเป็นสมาชิกของกลุ่ม Cesar Gracie Team ครับ หรือว่า The Scrap Pack ที่มีกิลเบิร์ต เมเลนเดสและเจคชิลเนี่ยขึ้นชกในวันนั้น และก็มี 2 พี่น้องดีอาร์ตเนี่ยที่เป็นสมาชิกกลุ่มนี้ขึ้นไปเป็นทีมงานด้วย ที่ในตอนนั้นเนี่ยก็เป็นสายก่อเรื่องก่อราวอยู่แล้วนะครับ เคยตีกันออกรายการเคเบิลทีวีมาก่อน แต่เรื่องนี้เนี่ยผมขอยกไว้ก่อนครับ ผลการชกในวันนั้นเนี่ยทั้งกิลเบิร์ตเมเลนเดสแล้วก็เจคชิลชนะไปครับ แต่ความวุ่นวายเนี่ยมันไปอยู่ในตอนให้สัมภาษณ์หลังจบไฟท์ของเจคชิลครับ เจสันมิลเลอร์เนี่ยนักสู้ที่เคยแพ้กับเจคชิลเนี่ยอยู่ดีๆก็ขึ้นไปขัดจังหวะในการให้สัมภาษณ์ของชิลครับ พร้อมกับถามหาไฟท์ rematch ทันที แต่จังหวะที่เข้าไปเนี่ยมันเหมือนเข้าไปใกล้เกินครับ และเหมือนพูดแทรกขึ้นมาทันทีครับ กิลเบิร์ตเมเลนเดสที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยตอนนั้นก็ผลักเจสันมิลเลอร์ออกไปก่อน แต่คนที่เปิดเนี่ยเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ใครครับนิกดีอาร์ตเปิดใส่ก่อนครับ และหลังจากนั้นน่ะทีมงานก็เข้าไปรุมยำมิลเลอร์ทันที แล้วทีวีก็ตัดภาพไปครับ หลังจากนั้นเนี่ยเจสันมิลเลอร์ก็ออกมาเปิดเผยเองนะครับว่าคนที่ให้แกขึ้นไปเนี่ยก็คือผู้จัดเองครับที่ให้แกขึ้นไปบนเวที จากเหตุการณ์จลาจลในศึก Strikeforce Nashville เนี่ยมีผู้ถูกลงโทษคือเจสันมิลเลอร์ กิลเบิร์ตเมเลนเดส นิกดีอาร์ต เนทดีอาร์ต และก็น่าจะอีก 2 คนครับ ถูกลงโทษแบนไป 3 เดือน และถูกปรับเป็นเงินราวๆ 5,000 ถึง 7,500 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ แต่เรื่องนี้เนี่ยมันมีผลกระทบมากกว่านั้นครับ มันกระทบไปถึงวงการ MMA ในวงกว้าง และกระทบต่อธุรกิจของ Strikeforce เองโดยตรงครับ จนถึงขั้นต้องขายรายการให้กับ UFC เลย เราต้องเท้าความไปก่อนหน้านั้นนะครับว่า UFC เนี่ยถึงจะก่อตั้งในปี 1993 ก็จริง แต่กว่าจะเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างก็นู่นครับปี 2000 ปี 2005 หลังจากจบรายการ The Ultimate Fighter Season 1 นั่นแหละครับ ฉะนั้นแล้วในปี 2010 เนี่ยมันก็แค่หลังจากนั้น 5 ปีเองครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยกีฬา MMA เนี่ยยังเป็นกีฬาที่ดูป่าเถื่อน อยู่ในสายตาของใครหลาย ๆ คน หรือเอาง่าย ๆ ว่าเป็นกีฬาที่เฉพาะกลุ่มครับที่กำลังลูกผีลูกคนอยู่เลย ฉะนั้นถึงตอนนั้น Strikeforce และ UFC เนี่ยจะเป็นคู่แข่งกัน แต่ตอนนั้นเนี่ยวงการมันยังเล็กอยู่ครับ การถูกเหมารวมจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ผลกระทบที่รุนแรงที่สุดเนี่ยจากเหตุการณ์ตีกันในศึก Strikeforce Nashville เนี่ย CBS สื่อเจ้าหลักที่มีสัญญาถ่ายทอดสด Strikeforce นะครับ ตัดสินใจยกเลิกสัญญาทันทีครับทำให้ศึก Strikeforce เนี่ยต้องกลับไปถ่ายทอดสดผ่านทางเคเบิลทีวีอีกครั้งครับ ผ่าน Showtime เอาง่ายๆครับก็คือ CBS เนี่ยก็คือ 3579 บ้านเราครับ ให้คิดง่ายๆเหมือนตอนนี้นะครับก็คือตีกันบนเวทีลุมพินีครับ และถ่ายทอดสดให้คนทั้งประเทศดู จุดนี้เนี่ยนักวิเคราะห์หลายคนนะครับมองว่าเป็นจุดที่ทำให้ MMA ในตอนนั้นน่ะที่เล็กอยู่แล้วเนี่ยถอยหลังลงไปอีกครับ และมีส่วนทำให้ Strikeforce เนี่ยถึงขั้นต้องขายรายการให้ UFC ในปี 2011 แต่ UFC เนี่ยก็อาศัยความผิดพลาดของคู่แข่งอย่าง Strikeforce มาดึงความสนใจไปที่ UFC ได้ ทั้งที่ตอนนั้นนะว่ากันว่า Strikeforce คือคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดของ UFC หลังจากที่ Strikeforce เนี่ยโดนยกเลิกสัญญาถ่ายทอดสดผ่านฟรีทีวีเพราะเหตุการณ์ตีกันในวันนั้นที่ Nashville UFC ก็ใช้เวลาช่วงนั้นครับในการสร้างความเชื่อมั่นและพิสูจน์ความเป็นมืออาชีพ จนกระทั่งบรรลุข้อตกลงกับ Fox และนำ MMA เนี่ยกลับสู่ฟรีทีวีได้สำเร็จอีกครั้งในเดือนพฤศจิกายน 2011 ดาน่าไวท์ประธานของ UFC ได้ใช้จุดอ่อนของ Strikeforce ในคืนนั้นครับมาเป็นบทเรียนในการปิดดีลกับ Fox โดยย้ำว่า UFC เนี่ยมีการควบคุมเข้มงวด ว่าใครจะสามารถเข้าหรือออกจากกรงได้ทั้งก่อนและหลังการชก เขาชี้ให้เห็นว่าเป็นความล้มเหลวของ Strikeforce คือการปล่อยให้ใครก็ได้เนี่ยวิ่งเข้าไปในกรงขณะที่แชมป์กำลังให้สัมภาษณ์อยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ UFC จะไม่มีวันยอมให้เกิดขึ้น เพื่อให้มั่นใจว่าแบรนด์ของพวกเขาเองเนี่ยปลอดภัยต่อสปอนเซอร์และคู่สัญญาในการถ่ายทอดสด ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยใครจะเข้าไปในกรงได้เนี่ยต้องได้รับไฟเขียวจากทั้งทีมงานและตัวนักสู้เองนะครับ ไม่งั้นไม่มีทางได้เข้าไปในกรงได้แน่นอนครับ UFC เนี่ยเปิดตัวบนช่อง Fox ครั้งแรกครับ ในศึก UFC on Fox เคน วาลาสเกซเจอกับจูเนียร์ ดอสซานโตสในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2011 ซึ่งเป็นหมุดหมายสำคัญที่ทำให้กีฬา MMA เนี่ยกลับมาเป็นกีฬากระแสหลักอีกครั้งได้อย่างสง่างาม จากเหตุการณ์ Strikeforce Nashville และในปี 2011 ปีเดียวกันนี้ UFC ได้ทำการซื้อกิจการ Strikeforce ครับ และได้ดึงนักกีฬาระดับแม่เหล็กอย่างเช่นนิก ดีอาร์และอีกหลายคนเข้าสู่สังกัด เพื่อให้มั่นใจว่าเมื่อ UFC เนี่ยไปปรากฏตัวบน Fox พวกเขาจะมีทรัพยากรและนักสู้ที่ดีที่สุดไว้ในครอบครองแต่เพียงผู้เดียว และหลังจากนั้นเนี่ย UFC ก็ควบรวม Strikeforce เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรายการในปี 2013 และเกิดคู่แข่งรายใหม่ที่หลังจากนั้นจะสู้กันอีกสักพักครับ อย่าง Bellator MMA ในเวลาต่อมา นั่นแหละครับเกมพลิกจริงๆครับ ในการตีกันครั้งเดียวในศึก Strikeforce Nashville ในปี 2010